Year 12 AS ใน A Level นอกเหนือจากการเรียน ในห้องเรียนแล้วนะครับ สิ่งอื่น ๆ ที่ต้องทำเพิ่มเติมมีอะไรบ้างนะครับ กลับมาที่ประเด็นของการออกแบบหลักสูตรที่ว่า the best of study is self study, the best of the best is study yourself คลิปนี้มาพูดในครึ่งหลังคือส่วนของงาน study yourself นะครับ ระบบการศึกษาของอังกฤษ เขาใช้ knowledge เป็นเครื่องมือ ในการทำ training skill ทุกๆ อย่างให้กับเด็ก และการ training skill ของเด็กคนหนึ่ง ให้ขึ้นไปสู่เลเวลสูงสุดได้ เด็กคนนั้นจะต้องได้เรียนในสิ่งที่ตัวเอง born to be จริง ๆ นะครับ Evidence ที่ใช้ในการยืนยันความ born to be ของเด็กเนี่ย นอกจากวิชาการที่เด็กเลือกเรียนใน A Level 3-4 ตัวแล้วเนี่ยครับ Personal Statement เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ๆ นะครับ เด็กหลาย ๆ คนเริ่มเขียน Personal Statement ตั้งแต่ตอนขึ้น Year 10 นะครับ เพื่อจะใช้สมัคร Summer Camp ตอนจบ Year 10 ขึ้น 11 แล้วก็เขียนต่อตอน Year 11 เพื่อจะใช้สมัคร Summer Camp ตอนจบ 11 ขึ้น 12 นะครับ ตอนจบ 11 ขึ้น 12 เด็กจะต้องทำ Work Experience แล้ว อย่างน้อย 2-3 Career เพื่อจะตอบตัวเองให้ได้ ก่อนที่จะเลือก subject ใน Year 12 ว่า Career หรือ Area ของ Career ที่ตัวเองถนัดแล้วสนใจจริง ๆ คืออะไรนะครับ Combination ของ A Level 3-4 subject จะต้อง fit จะต้องตรงกับเป้าหมายที่เด็กต้องการจะเรียน ใน personal statement นะครับ evidence ที่จะต้อง prove ให้ university เห็นให้ได้ว่า why you choose to apply for this the course, why you are interested in this the subject นะครับ why you are suitable for this the course นะครับ current course หรือ current area ที่ you study ที่ relate ต่อ course ที่เราเลือกมีอะไรบ้างนะครับ skill and achievement ที่เราทำมาตั้งแต่ year 9 10 11 จนถึง year 12 เราทำอะไรมาบ้างอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้น น้ำหนักของ personal statement นะครับ หลาย ๆ มหาลัยใช้ personal statement ในการตัดสินชะตาชีวิตของเด็กเลยว่า จะรับเข้ามาเรียนหรือไม่รับเข้ามาเรียน Part ที่ 2 คือ reference personal statement คือ 4,000 character reference ก็ 4,000 character เท่ากันนะครับ แต่ reference เนี่ยจะถูกเขียนโดยคุณครูนะครับ ปกติ reference คุณครูกับเด็กจะพัฒนาร่วมกันตั้งแต่ year 12 เทอม1นะครับ โรงเรียน top ๆในประเทศอังกฤษหลาย ๆ โรงเรียน คุณครูทำ reference ให้เด็กเสร็จตั้งแต่เทอม 2 ของ year 12 เรื่องของการเตรียม admission test ก็เป็นเรื่องใหญ่มาก ๆ อีกตัวหนึ่งสำหรับเด็กที่ต้องการสมัครเข้า Top University อย่างเช่นต้องการสมัครเข้า Oxford Cambridge หรือ Imperial ทุก ๆ career ที่เราเลือกที่จะเข้าไปเรียนนะครับ จะมี admission test เป็นของตัวเองที่สุดแล้วก็เหมาะสมกับการตรวจสอบความรู้ความสามารถ skill ability แล้วก็ความ born to be ของเด็กที่ต้องการสมัครเข้าไปเรียน อีกสิ่งหนึ่งที่เด็กๆใน Year 12 มองข้ามไม่ได้เลย ก็คือการพัฒนาเรื่องของ Interview การหาคอร์ส Interview Training หรือการพัฒนา Communication Skill ของตัวเอง ในทุกๆด้านให้ออกมาดูดีที่สุด เรื่องของ Self Presentation เรื่องของ Assertive Communication เรื่องของ Interpersonal Skill ทั้งหมดนะครับ เรื่องของ Integrity เรื่องของ Self Direction Critical Thinking Problem Solving Analysis Reasoning and Argumentation Interpretation Decision Making Adaptive Learning Executive Function สิ่งเหล่านี้ครับคือสิ่งที่เขาจะมองหาในห้องของ Interview Year 12 นอกจากวิชาการที่เราต้องทำให้ดีที่สุดแล้ว Personal Statement Reference การเตรียม Admission Test และการเตรียม Interview เป็นสิ่งที่สำคัญเท่าๆกัน ทุกคนจะต้องทำให้ดีที่สุด